อ้าววันนี้อีทัศน์เราอยู่ไหนกันคะ
วันนี้เราอยู่ที่บขสมหาสารคามนะคะ
วันนี้นะคะเราจะไปแบกเป้เที่ยวร้อยเอ็ดเมืองนี้เด็ดกว่าที่คิดนะคะ
แบกเป้เที่ยวร้อยเอ็ดเมืองนี้เด็ด ที่คิด
ยังไงก็ต้องไปรอติดตามนะคะทุกคนตอนนี้จะตกรถแล้วค่ะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาถึงสถานที่ท่องเที่ยวแรกของเรานะคะ นั่นก็คือวัดประชาคมวรารามนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งว่าวัดป่ากุงนะคะ เราจะพามาดูพระธาตุเจดีย์หินทรายนะคะ ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากบุโรพุทโธประเทศอินโดนีเซียค่ะ ไปดูกันเลยค่ะทุกคน
นี่นะครับแล้วเราก็เข้ามาแล้วครับนี่ก็คือทางเดินครับบรรยากาศเงียบสงบแล้วก็เย็นร่มรื่นมากเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปให้อาหารปลากันนะครับ เราจะมาให้อาหารปลากันนะครับปลาที่หลากหลายสายพันธุ์มากมีแต่ตัวอ้วนๆเลยครับทุกคน
ตรงนี้นะคะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงปู่ใหญ่นะคะ ที่ประจำอยู่ที่วัดป่ากุงวรารามนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะท่านกันนะคะทุกคนไปเลยค่ะ และนี่นะคะเจดีย์หินทรายค่ะ ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากปฏิสถายกรรมนะคะ จากประเทศอินโดนีเซีย หรือเรียกสั้นๆว่าคล้ายๆบุโรพุทโธค่ะ เราไปชมความสวยงามของเจดีย์หินทราย ที่แรกของประเทศไทยกันเลยค่ะ
และนี่นะครับจะเป็นภายในพุทธมหาเจดีย์นะครับข้างในเย็นมากเลยครับทุกคนเงียบสงบด้วยครับ
ค่ะก็เป็นพุทธประวัติของเจดีย์คร่าวๆนะคะ ที่ปีพุทธศักราช 2531 นะคะ หลวงปู่ศรีมหาวีโรนะคะ ได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมงานนะคะ ที่ประเทศอินโดนีเซีย จึงเห็นเจดีย์บุโรพุทโธที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ท่านก็เลยคิดไว้ว่าถ้าแบบมีโอกาสได้ทำจะทำสิ่งนี้ค่ะ แล้วก็ได้ทำได้สร้างขึ้นมาจริง ๆนะคะ สวยมากเลยนะคะทุกคน ค่ะทุกคนเราก็มาอยู่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งที่ 2 ของเรานะคะ นั่นก็คือแลนด์มาร์คของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นั่นก็คือหอโหวดนะคะ นี่นะคะถ้าเราเป็นนักศึกษาจะได้ส่วนลดด้วย 10 บาท เป็นราคาบัตรเข้าคนละ 40 บาทนะคะ มาถึงชั้นที่ 5 แล้วนะคะ ชั้นสูงสุดของหอโหวดนะคะ มีสกายวอล์กให้เราเดินด้วยนะคะสูงมากแล้วก็สวยมาก ทุกคนค่ะหลังจากที่เราไปชมหอโหวดเสร็จนะคะ ตอนนี้นะคะ Ing Aim กับอิงทัศน์นะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปกินอาหารอร่อยๆของชาวร้อยเอ็ดกันนะคะ ไปลองชิมกันเลยค่ะ
ไม่ได้ชอบใครหรอกตอนนี้กูอยู่คนเดียว
อินทัศน์เป็นยังไงคะบ้างคะวันนี้
วันนี้สนุกมากครับทุกคนแล้วก็ enjoy มากนะครับ วันนี้เราได้ไปเที่ยวหลายที่เลย
ใช่ค่ะหลังจากที่เราได้ไปกินเล่นนะคะ ได้ไปเดินเที่ยวชมนะคะ วิวต่างๆในร้อยเอ็ดก็สวยประทับใจมากต้องกลับมาซ้ำอีกแน่นอนนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายครับ